โตโยต้าคันนี้นะครับ เมื่อปี 61 เราได้ติดตั้งระบบเชื้อเพลิงร่วมไป
5 ปี
กี่กิโลแล้ว
ประมาณ 300,000
ใช้งานประจำวันมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีปกติทุกอย่างครับหนึ่งที่ได้เลยประหยัดแล้วก็แอร์มันเย็นขึ้นอัตราเร่งดีขึ้น
ดีหนึ่งอัตราเร่งดีขึ้นก็คืออะไร ข้อที่สองเนี่ยแอร์มันเย็นขึ้นเพราะอะไร เอาค่าน้ำมันมาซื้อรถป้ายแดงได้คันเลย
ครับ
นี่เรื่องจริง
ใครอยากประหยัดก็ติดตามอาจารย์ใหญ่ได้เลยนะครับใช้แล้วดีจริงครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวเองก่อนครับ
ครับสวัสดีครับผมจีรศักดิ์ครับอยู่จังหวัดลพบุรีครับผม
โตโยต้าคันนี้นะครับ เมื่อปี 61 เราได้ติดตั้งระบบเชื้อเพลิงร่วมไป ปีนี้ 66 ก็
ครับผม
5 ปี
5 ปี
วิ่งได้กี่กิโลแล้วยัง
ประมาณ 300,000
300,000 ก่อนมาติดตั้งนั้นรู้ข่าวมาจากไหนครับ
ก็ติดตามอาจารย์ใหญ่ทาง Facebook มานานแล้วครับ
ในการใช้งานประจำวันมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีปกติทุกอย่าง
ได้ข่าวว่าสั่งน้ำยาล้างหัวฉีดไปเติมบ่อย
ครับ
กับเครื่องบ่าวาล์ว
ครับผม
เลย 300,000 โลรถไม่เคยเป็นอะไรเลย
ไม่เคยเติมถ่ายน้ำอย่างเดียว
วันนี้มาตรวจสภาพ ต้องถ่าย เวลาน้ำเวลาออกซิเจนในน้ำมันหมดเราก็เอาน้ำใหม่เติม
ครับผม
คืนทุนตั้งแต่กี่กิโล
โอ้โหนานแล้วครับ <laughs> ขี่เพลินแล้วครับตอนนี้
คือ 40,000 กิโลแรกเนี่ย ก็คืนทุนละ
ครับผม
เพราะปี 61 มันเป็นระบบยังเก่าอยู่
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยอีกระบบนะประหยัดมากกว่าอีกตอนนี้ตกแก๊สบวกน้ำมันตกกิโลเมตรละเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ไม่เคยดูแล้วปล่อยเลยเติมแก๊สอย่างเดียว
ปล่อยเลย ครับ
น้ำมันก็ เติมครั้งเดียวก็ปล่อยอาศัยเติมแก๊สเอา
เพราะถัง ก็จากถังหนึ่งปกติมัน 500-600 โลถึงไหม รุ่นนี้
ถังหนึ่งประมาณ ไม่ถึงพันนะครับไม่ถึงพันโล
ไม่ถึงพันโลรู้สึกว่าจะ600 กว่าโลยังไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ประมาณ
แต่ตอนเนี้ย
600-700มันตอนมาติด2 โลลิตร
ครับ
ครั้งแรกที่มา 12
แล้วก็ติดตั้งไปมันได้กี่กิโล
34หรือเท่าไหร่ประมาณ40
40 บวกลบอยู่แล้วนะรุ่นเนี้ยครับขับได้สบายสบายอ่ะ
ครับประมาณนี้ครับ
เพราะนั้น6 4 24ก็คือน้ำมัน1ถังนะเราวิ่งทางไกลเนี่ยมัน 2,000 กว่ากิโล เราคิดง่ายๆเนี่ย65 ลิตรอ่ะ คูณได้40 กิโล64ก็24ก็ 2,000 กว่าโลแต่เราวิ่งในเมืองเนี่ยมันก็เหลือ 1,000 กว่าโล
ครับ
ความรู้สึกที่ใช้ไปแล้วเนี่ยระหว่างก่อนติดตั้งกับหลังติดตั้งเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหน
หนึ่งที่ได้เลยประหยัดแล้วก็แอร์มันเย็นขึ้นแล้วก็ มันเร่งอัตราเร่งดีขึ้นเอาง่ายๆเลยอัตราเร่งดีขึ้น
ดีขึ้น 3อย่าง ครับหนึ่งอัตราเร่งดีขึ้นก็คืออะไร ส่วนผสมที่มันดีมันเลยคันเร่งมันมาไว
ครับ
เราแตะนิดเดียววิ่งเป็นร้อยแล้วใช่ไหม
ครับ
นะข้อที่2นี่แอร์มันเย็นขึ้นเพราะอะไร การใช้เชื้อเพลิงร่วมนะครับที่ผมทดสอบวิ่งไป1เที่ยวน้ำมันมายิงเลเซอร์ร้อนเท่าไหร่ ใช้น้ำมันเนี่ยวิ่งไปกลับระยะทางเหมือนกันเด้เลยเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 72 องศา แล้วก็เราเปิดแก๊ส วิ่งผสมวิ่งกลับมามันเหลืออยู่ 57 องศา ความร้อนเนี่ยมันระบายดีขึ้นแล้วก็ทำให้แอร์มันเย็นขึ้น เรื่องประหยัดน้ำมันนั่นก็คือเราผสมทั้งสองอย่างห้องเผาไหม้มันสะอาดอัตราเร่งดีก็เป็นที่มาของการประหยัดเชื้อเพลิงติดตั้งใหม่ๆอ่ะกลัวเครื่องจะพังไหม
ไม่เคยกลัวครับ
พูดถึงตอนที่เริ่มติดตั้งเนี่ยเอ๊ะเครื่องจะพังหรือเปล่าเนี่ยเคยคิดไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ไม่สน
เพราะมาดูมาเยอะ
ครับติดตามมาตั้งแต่เจ้าดีแม็ก คันเก่ามาติดแล้ว
ครับ
<laughs> พอดีขายไปก่อนก็เลยเอาคันนี้มาติดแทน
ก็ขอฝากนะครับการใช้เชื้อเพลิงร่วม 1 ประหยัด 2 รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเพราะควันยังไม่ดำ อัตราการผสมน้ำสะอาดนะครับมันเผาไหม้สะอาด ก็เลย รถคันนี้300,000 โลนี่ EGR ไม่เคยเป็นอะไร เพราะห้องเผาไหม้สะอาดไง แล้วก็แคท ก็ไม่ตัน ก็ไม่มีเขม่าเพราะห้องเผาไหม้มันสะอาดเหมือนรถเบนซินนะครับมันได้เปรียบตรงนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราวิ่งสัก 5-6 แสนกิโลนะ เราเอาค่าน้ำมันมาซื้อรถป้ายแดงได้คันเลย
ครับ
นี่เรื่องจริง เอาแค่กิโลละบาทกว่าดู คุณวิ่งไป500,000 กิโลคุณต้องเหลือเงิน7-8 แสนละ ก็ซื้อรถได้คันหนึ่ง สุดท้ายเราอยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่อยากจะใช้ระบบนี้
ใครอยากประหยัดก็ติดตามอาจารย์ใหญ่ได้เลยนะครับใช้แล้วดีจริงครับประหยัดถ้าอยากลดต้นทุนช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีก็
มันก็แพง
น้ำมันก็แพงครับเอางี้ดีกว่าครับเอาเน้นประหยัดดีกว่า
ประหยัดเอาสุดท้ายแล้วก็ขอฝากข้อคิดการบ้านนะครับ การใช้รถซึ่ง เจ้าของรถท่านนี้นะครับเขาดูแลรักษารถตามคำแนะนำเป๊ะเลยนะครับถึงเวลาระยะเท่าไหร่เราก็เติมน้ำยาล้างหัวฉีดในถังน้ำมันเพื่อป้องกันหัวฉีดติดเพราะว่าหัวฉีดก็ฉีดน้ำมันน้อยนะครับ ถ้าเรา ไม่เติมเลยเนี่ย การยกของหัวฉีดบางครั้งติดขัด พอติดขัด เราก็ต้องถอดหัวฉีดซ่อมแต่คันนี้ยังไม่เคยถอด คือทุกอย่างยังปกติอยู่ครับเดี๋ยวดูคลิปหน้านะครับ ว่า บางคัน10 กว่าปีเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์คลิป ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ